Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck?
สวัสดีครับผมไคมูนวันนี้เรามาอยู่เกม Creatures of Sonaria กันอีกครั้งแล้วนะผู้ชมแล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเป็นปิงปิงน้อยปิงน้อยดูดเลือดนะเดี๋ยวกูดูดหน้าเลย <laughs> เอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาเล่นเป็นปิงกันนะท่านผู้ชมปิงนี่ก็คือปิงปิงแบบมันปิงตรงไหนวันนี้มันเหมือนปิงผสมแมวเลยสำหรับผมนะท่านผู้ชมนะดูรอยเท้าดิเหมือนแมวเลยเออแล้วก็หน้าตาหน้าโอ้ยเชี่ยตกใจหมดเลยอ่ะก็ขอโทษกับคำหยาบคายกันด้วยนะท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง สามพัน ซับแล้วนะท่านผู้ชมเราก็จะทำการปรับเปลี่ยนตัวเองแล้วนะท่านผู้ชมเราก็โตขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะท่านผู้ชมผมก็จะลดคำหยาบลงนะพยายามลดคำหยาบลงเพื่อให้พ่อแม่ผู้ปกครองของน้องๆได้สบายใจนะครับว่าช่องพี่ไคมูนเป็นช่องที่ปลอดภัยนะปลอดปลอดภัยปลอดภัยจริงวันนี้เนี่ย โอ้ท่านผู้ชมตอนนี้ก็เกิดพายุฝนเข้ามานะท่านผู้ชมตอนนี้น้ำก็น่าจะท่วมนะท่านผู้ชมผมก็จะพยายามทำให้ช่องนี้ปลอดภัยสำหรับทุกทุกเพศทุกวัยเลยนะท่านผู้ชมก็พยายามพูดให้ซอฟลงนะท่านผู้ชมอย่างถ้าจะมีคำว่าแม่ มณีนะท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้นะเออก็ต้องปรับตัวกันไปนะท่านผู้ชมเพื่อความสบายใจของผู้ปกครองที่น้องๆได้ดูคลิปนี้ด้วยนะท่านผู้ชมก็ตัวตนของเราก็ไม่ไม่มีทางหายไปหรอกนะท่านผู้ชมเราก็กวนๆอยู่แบบนี้แหละนะท่านผู้ชมแต่ว่าคำพูดอาจจะดู soft ลงบ้างนะท่านผู้ชมผมก็จะพยายามปรับตัวให้มัน soft ลงจริงๆนั่นแหละเออเพราะว่าเราอยู่กับคนหมู่มากเราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับทุกคนนะท่านผู้ชมโอ้ยกูแม่งกูหล่อเลยวันนี้ <laughs> รู้สึกตอนนี้รู้สึกแบบเดินทางมาถึงถึงถึง สามพัน ซับแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหตื่นเต้นมากเลยนะท่านผู้ชมไม่คิดว่าเราจะมาถึง สามพัน ซับได้เร็วขนาดนี้นะท่านผู้ชม โอ้โหแล้วก็ สามพัน ซับแล้วตามที่ผมบอกก็คือผมได้มีการเปิดตัว Discord ของผมไปแล้วนะท่านผู้ชมก็มีน้องๆส่วนหนึ่งเข้ากันมาแล้วนะท่านผู้ชมเข้ามาตามก็เข้ามาตามโพสต์นะท่านผู้ชมเผื่อใครยังไม่รู้ผมก็โพสต์ไปแล้วนะท่านผู้ชมแต่ว่าผมก็จะมาประกาศอีกทีว่าสามารถเข้ามาได้นะท่านผู้ชมผมก็จะทิ้งลิงก์เข้าไว้ในข้างล่างคลิปนี้เลยนะท่านผู้ชมเผื่อคนยังไม่รู้นะท่านผู้ชมก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้นะทำอะไรกันก็ได้นะท่านผู้ชมก็ขอแค่ทำตามกฎของกลุ่มก็พอนะท่านผู้ชม อ่า Discord ก็มีกฎของมันนะท่านผู้ชมก็ขอให้ทุกคนทำตามนะไม่งั้นไปวาฮาร่าไม่ก็โดนฮักใครแน่นอนนะท่านผู้ชมตัวสลายอ่า <laughs> แน่นอน ก็สามารถเข้ามาพูดคุยเล่นกับผมได้นะท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเกมโซนาเรียหรือเกมอื่นนะท่านผู้ชมผมก็อาจจะชวนเล่นเกมอื่นด้วยนะท่านผู้ชม โอ้ปิงนี่ไม่มีไม่มีท่านั้นเหรอวะ ไม่มีท่าพุ่งเหรอท่านผู้ชม ไม่น่ามีท่าพุ่ง เออไม่มีท่าพุ่งนะท่านผู้ชมแต่แต่แต่นี่คืออะไรอ่ะ อ่าอ่าอ่าลงน้ำลงน้ำ ท่านี้คืออะไรพุ่งไม่ได้นะท่านผู้ชมมีแต่พุ่งไม่ได้คืออะไรอ่ะ กระโดดได้เหรอจะบอกนะว่า เอาไว้ใช้แบบนี้นะ เราปีนปีนได้ใช่ไหมเรามีการปีนป่ายใช่ไหมท่านผู้ชมเราอาจจะเอาไว้ใช้กระโดดแบบนี้ปึ๊บอ๋อจริงด้วยใช้เป็นการกระโดดแบบนี้นะท่านผู้ชม โอ้แต่ใช้พุ่งไม่ได้นะเอาไว้ดีดตัวออกจาก จุดจุดหนึ่งก็พอนะท่านผู้ชมไปท่านผู้ชมลืมบอกกดไปเลยนะท่านผู้ชม วันนี้ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยนะถึง สามพัน ซับแล้วเราก็จะมาเล่นให้ถึงสองร้อยปีนะท่านผู้ชมวันนี้แล้วก็เนื้อที่ผมกินก็จะเป็นเนื้อชั้นสูงนะไม่ใช่เนื้อชั้นต่ำอะไรแบบนั้นหรอกนะท่านผู้ชม <laughs> วันนี้มีปลาวาฬเพชฌฆาตด้วยท่านผู้ชมตรงนู้นอุ้ย เขาเขากินกันแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวเราขอลองไปชิมกันหน่อยดีกว่านะพี่ครับผมขอชิมหน่อยได้ไหมครับ เรามาดูกันนะท่านผู้ชมว่าเราจะไปหวันหรือเปล่าขอกินหน่อย ขอกินหน่อยได้ไหมเนี่ย ขอกินหน่อยนะ กินหน่อยนะกินหน่อยนะครับพี่ โอ้ กินเลย โอ้อร่อยเลยนะท่านผู้ชมนี่คือเนื้อที่เรากินได้นะท่านผู้ชมเนื้อชั้นสูงเออเฮ้อเฮ้ออะไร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  โอ้ยมาน้ำ มาน้ำโอ้โอ้ my god ผมว่าผมโดนแล้วท่านผู้ชมผมว่าผมโดนแล้วผมว่าผมโดนแล้วขอโทษครับพี่ขอโทษผมผมผมโอ้โอ้โอ้ my god อืมอืมโอ้ไม่นะอู้อู้ ท่านผู้ชม โอ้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 แม่โอ้แม่มานีอืมเราหนีกันมาได้นะท่านผู้ชมโอ้เกือบตายเกือบตายเกือบแล้ว โอ้โหมันโคตรจองล้างจองแค้นเลยท่านผู้ชม อย่าไปใกล้มันอย่าไปใกล้มันทุกคนถอยมาถอยมา เกือบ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  หมดหวานแล้วท่านผู้ชม หมดหวานแล้วท่านผู้ชมมันไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก โอ้ตายไปแล้วคนหนึ่งโอ้เสียไปแล้วคนหนึ่งนะท่านผู้ชมไม่เป็นไรเราคุกคนคุกคนก่อน คุกคน คุกคนไว้ โอ้ my god อะไรเนี่ยเป็นอะไรกับผมโอ้ผมเพิ่งโกโกผมเพิ่งเกิดนะโอ้จะจะโดนแดกแล้วแล้วนะท่านผู้ชมจะโดน eat this ไปแล้วนะตอนนี้โอ้โห เกือบโดน eat นะท่านผู้ชมไอ้นั่นแม่งแม่งจะ eat เราฮะ กลัวอันตรายอันตราย เดี๋ยวเราคุกคนกันก่อนดีกว่านะท่านผู้ชม โอ้ ไม่อันตรายแบบนี้วะ ไอ้นี่มันใครกันวะเนี่ย คุกคนโชว์เลยไอ้นี่มาแล้วท่านผู้ชม ลงมาตีเราแล้วโอ้ my god โอ้โอ้ ชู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 โอ้เขียนภาษาไทยเลย <laughs> เอาแหละท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ทำการเกิดใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมโอ้โหเมื่อกี้ไปหวันเลยไปหวันเลยผม โอ้ ไอไอไอแม่มณีนั่นมัน <laughs> มันฆ่าผม <laughs> แค้น เออฉันตาย ฉันเกิดใหม่ เกิดชาตินี้พี่ขอโตหน่อยนะเป็นปิงแบบนี้เนี่ยตัวอะไรวะเนี่ย อืม อี ตีมตีม ไอ้นี่แหละท่านผู้ชมฆ่าผม ท่านผู้ชม เราก็พยายามมีชีวิตรอดต่อไปตอนนี้เราได้กินเนื้อบัฟของบัฟอิ่มหนำสำราญแล้วนะท่านผู้ชมเราก็มีเร่งโตไปที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหมันเอาแล้วมันมาแล้วพี่ครับช่วยผมด้วยเอ้า สังคมมันเหลี่ยมขนาดนี้ เติบโตไปกูกลายเป็น villain แน่ๆเลย ผมกลายเป็น villain แน่ท่านผู้ชมตอนนี้ <laughs> ผมจะกลายเป็น villain ผมจะฆ่าทุกคนดังนั้นเราไปสุ่มตัวดีกว่านะท่านผู้ชมเราไปเติบโตกันก่อนดีกว่านะก่อนที่พวกมันจะเห็นตัวเราอีกครั้งเราจะเติบโตและแข็งแกร่งขึ้นจะเติบโต เพื่อแก้แค้นให้ได้ นะท่านผู้ชมเราจะเติบโตเพื่อแก้แค้นหวังว่ามันจะไม่มาเห็นผมนะ อืมไอ้ม้าไอ้ม้าเวียนนั่น <laughs> บ้าบอมากเลยเอาเป็นว่าเราต้องหาที่ซ่อนก่อนนะ เราต้องเติบโตให้ได้ก่อนนะท่านผู้ชม เพื่อใช้ชีวิตถึงสองร้อยปี ตามภารกิจที่เราต้องการ โอ้ เดี๋ยวเราจะโอ้โอ้โอ้ตกตกตก อืมเดี๋ยวเราจะโอ้เราจะ เราจะเราจะตายหรือเปล่า โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยเราจะตายหรือเปล่าท่านผู้ชมอะไรวะเนี่ย เราอาจจะสิ้นชื่อในวันนี้อีกครั้งก็ได้ หวังว่าเรายังยังจะไม่สิ้นชื่อนะ ขอให้เรายังไม่สิ้นชื่อ ขอร้องเลยกูขอร้องเลยกูขอร้องเลยโอ้ my god น่ากลัวทุกอย่างน่ากลัวไปหมดสำหรับเราตอนนี้คนเรายังอ่อนแอ เรายังอ่อนแอและยังปกป้องตัวเองไม่ได้นะท่านผู้ชมโอ้ my god อืมไปท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะ ไปหาเนื้อบัฟกินนะท่านผู้ชมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเติบโตของเรานะโอ้เจอเนื้อบัฟแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวเรากินเนื้อบัฟกันก่อนเลยนะท่านผู้ชมซึ่งเนื้อบัฟนี่ผมกินคำเดียวพอนะเพื่อเอาบัฟเฉยๆโอเคได้แล้วไปท่านผู้ชมไปหาที่ซ่อนกันดีกว่านะซ่อนแอบ นะ ซ่อนไว้เดี๋ยวตายแบบไม่รู้ตัวนะท่านผู้ชมซ่อนไว้ถ้าเราเปิดเผยตัวตนมากเกินไป มันจะทำให้ศัตรูได้กลิ่นความหวาดกลัวของเราแล้วก็มาล่าเราได้ท่านผู้ชมนั้นผมจะนอนอยู่ข้างบนนี้แล้วกันนะ โอ้ โอ้ยมันมันปีนได้ไงวะตัวบ้านี่ อ่าท่านผู้ชมตอนนี้ชีวิตบนเพดานของเราแม่ง <laughs> ไม่เมื่อกี้หลุดเมื่อกี้หลุด ชีวิตบนเพดานของเราแม่มาเนยนี่ <laughs> แม่มัน โอ้ my god ยังไม่ชินนะยังไม่ชินท่านผู้ชมเราต้องปรับตัวไปอีกสักหน่อยนะท่านผู้ชมอาจจะมีคำหยาบออกมาบ้างนะก็ต้องขออภัยด้วยนะท่านผู้ชมก็น้องๆที่ดูก็ควรมีวิจารณญาณในการรับชมนะท่านผู้ชมก็เออ พูดให้ถูกที่ถูกทางนะท่านผู้ชมคำหยาบพูดกับใครคำสุภาพพูดกับใครนะท่านผู้ชมแล้วก็ถูกกาลเทศะของสถานที่ด้วยนะท่านผู้ชมซึ่งช่องเราก็เอออาจจะมีคำหยาบเล็กน้อยนะท่านผู้ชมอาจจะลดลงให้ถึงเล็กน้อยนะท่านผู้ชมแต่ก็อาจจะมีบ้างนะเออก็ต้องขอโทษผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ของน้องๆด้วยนะถ้าทำให้ไม่สบายใจนะเอาละท่านผู้ชมตอนนี้เราก็จะใช้ชีวิตเป็นจิ้งจกไต่กำแพงนะท่านผู้ชมเราก็จะใช้ชีวิตอยู่บนกำแพงเพดานถ้ำนี้นะท่านผู้ชมถ้ำดอกไม้ก็น่าจะเป็นที่ที่ปลอดภัยนะโอ้สวัสดีครับมามีคนมาทักทายด้วยสวัสดีครับ เอาเป็นว่าเราก็จะใช้ชีวิตเป็นจิ้งจกอยู่ข้างบนนี้ไปสักพักเลยนะท่านผู้ชมจนกว่าจะเชื่อจนกว่าจะช่วยช่วย ลิ้นพันกันจนกว่าจะช่วยเหลือตัวเองได้นะท่านผู้ชมเราก็จะค่อยลงไปข้างล่างนะเพราะว่าข้างล่างนี้มีแต่อันตรายอ่านั่นไงท่านผู้ชมเอาแล้วไงเอาแล้วไงนะมันเอากันแล้วเออมันเอากันแล้วท่านผู้ชม มันมันเล่นกันแล้วเอาเอามึงแย่แล้ว มันมันปีนได้ไม่ใช่เหรอตัวบ้านี่ งูเกาโอ้โอ้ my god ท่านผู้ชมเออท่านผู้ชมเราเราเจออลิท่านผู้ชมเราเจออลินะท่านผู้ชมโอ้ดีนะที่เราเป็นจิ้งจกไต่กำแพงอยู่แบบนี้นะโอ้โห กูไต่กำแพงอ่ะกูเป็นดินจาเราเป็นนินจานะ <laughs> เราไม่ใช่จิ้งจกแล้ว อ่าท่านผู้ชมโอ้โอ้ my god แผ่นดินไหวท่านผู้ชม แย่แล้วเราเราตกลงมาท่านผู้ชมเราตกลงมาเราตกลงมาเราตกลงมาท่านผู้ชมเราปีนไม่ได้แบบนี้ไอไอคู่อริของเราอาจจะฆ่าเราก็ได้ท่านผู้ชมแย่แล้วโอ้ไม่ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นตอนที่มันยังอยู่ที่นี่ อย่างนั้นท่านผู้ชมเราต้องหาที่ไปโดยด่วนเลยหาที่หลบหาที่หลบ เราจะหลบอยู่ตรงนี้ก่อนนะท่านผู้ชม หวังว่ามันจะไม่เจอเรา เราได้แค่หวังว่ามันจะไม่เจอเรานะท่านผู้ชม โอ้ my god อ่าท่านผู้ชมตอนนี้แผ่นดินไหวได้ผ่านไปแล้วนะท่านผู้ชมตอนนี้เราอาจจะปลอดภัยแล้วนะโอ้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  เดี๋ยวเราจะปีนกลับขึ้นไปที่เดิมนะท่านผู้ชม โอ้ยเราไปอาศัยอยู่บนเพดานถ้ำดีกว่านะเราเป็นปิงนะปิงมันก็อยู่ตามใบไม้นะท่านผู้ชมแบบเป็นความรู้นะปิงป่านี่อยู่ตามใบไม้เลยนะใต้ใบไม้นี่เยอะแยะเลยนะท่านผู้ชมเดินก็ต้องระวังเลยนะ เออไม่งั้นโดนดูดขาแน่เลย อืม ตามใบไม้ตามดินนี่เยอะแยะเลยนะมันเกาะอยู่นี้แหละนะ ท่านผู้ชมเรากลับไปอยู่ข้างบนเพดานถ้ำกันเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมไปเป็นจิ้งจกถ้ำดีกว่ากูไม่ใช่ปิงแล้วตอนนี้ <laughs> กูนี่แหละจิ้งจกนะ ไม่ใช่ปิงฉันไม่ใช่ปิงใครว่าผมเป็นปิงผมเถียงขาดใจอ่ะกูจิ้งจก <laughs> อืมพลังโจมตีเหลือห้าสิบโอ้ my god ว้าท่านผู้ชมตอนนี้เรา เรากลายร่างกลายเป็นวัยรุ่นแล้วนะท่านผู้ชมวันนี้เราอาจจะได้กินเหยื่อตอนนี้แหละนะท่านผู้ชมเราอาจจะได้ล่าตอนนี้แหละเพราะว่าเราก็กลายเป็นวัยรุ่นแล้วก็น่าจะมีพลังโจมตีที่มากขึ้นนะท่านผู้ชม มีความแข็งแกร่งที่มากขึ้นแต่ว่าเราก็ควรล่าแต่พวกเด็กน้อยนะท่านผู้ชมพวกยังตัวอ่อนอยู่นะท่านผู้ชมเราไม่ควรล่าตัววัยรุ่นเหมือนกันกับ ตัวที่ตัวใหญ่กว่านะท่านผู้ชมไอ้ตัวนี้อาจจะกลายเป็นเหยื่อของผม ผมจะรอให้เหตุการณ์บูมูลหายไปก่อนนะท่านผู้ชม เพื่อที่จะได้ล่าอย่างเต็มประสิทธิภาพนะท่านผู้ชมเราเตรียมตัวล่าคนเลย อ่าตัวนั้นก็ไม่จำเป็นต้องล่าแล้วมั้งน่าจะน่าจะโดนแล้วนะท่านผู้ชมน่าจะโดนอีสไปแล้วนะท่านผู้ชม โอ้โอ้โอ้ท่านผู้ชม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 เราโดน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  โอ้โอ้โอ้แย่แย่แล้วแย่แล้ว โอ้โอ้โดดลงโดดลงโอ้แย่แล้วแย่แล้ว โอ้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 เจ็บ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 เอาเรื่องอุ๊บ โอ้โอ้แย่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 ของจริงแล้วท่านผู้ชมแย่แย่แล้ว โอ้โอ้โอ้แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว เราต้องหนีลงน้ำเราต้องหนีลงน้ำนะท่านผู้ชมเราต้องหนีลงน้ำ โอ้ยแย่แล้วเออ เราต้องรอดให้ได้เราต้องรอดอ่า เรารอดแล้ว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  อือ โอ้ยเราโดนบัฟหลายอย่างมากเลยนะท่านผู้ชมเมื่อกี้ โอ้ยอือ เจ็บเอาเรื่องเลยเนี่ย อ๋อทั้งน้ำทั้งอาหารเราไปหมดเลยนะท่านผู้ชม อ๋อ โอ้ยเมื่อกี้มันดูดไปหมดเลย โอ้ยเวรกรรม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  ไงดีท่านผู้ชมเราจะมีชีวิตรอดจาก การโดนครั้งนี้ยังไงดี โอ้ย หรือว่าเราอาจจะหิวตายนะท่านผู้ชม โอ้ เราอาจจะหิวไม่ไม่ไม่ เรารอดเรารอด เรารอดได้ โอ้ยเรารอดได้ท่านผู้ชม เราต้องรอดสิว่าไม่รอดนะท่านผู้ชมโดนแล้ว
Two thousand years later.
ตอนนี้เราต้องกินพออยู่นะท่านผู้ชม เนี่ย เราต้องกินพออยู่นะ ถึงจะหิวแต่เราก็ต้องทนไว้ก่อนนะ เราอาหารเต็มตลอดเวลาไม่ได้แล้วตอนนี้เราต้องแอบซ่อนนะท่านผู้ชม ว่าทุกทุกอย่างเป็นอันตรายกับเรามากทุกคนอาจจะต้องการฆ่าเราก็ได้นะท่านผู้ชมอย่างอันตรายจริงๆนะ เดี๋ยวเราจะลองแอบมาตรงนี้ก่อนนะแล้วก็ไปหาที่คุกคนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราสร้างฝูงไว้ก่อนนะท่านผู้ชมสายพันธุ์ที่ผมจะรับเอาเป็นสายพันธุ์แค่สายพันธุ์เดียวกันกับเราแล้วกันนะท่านผู้ชม เชิญไปเลยสายพันธุ์เดียวกันขอเป็นสายพันธุ์เดียวกันเราเชิญหมดเลยเฮ้ลองเชิญไปก่อนนะถ้ามันมีคนที่อยู่นอกแพ็คตามมาหาเราได้แปลว่าไอ้นี่ก็คือ spy คนหนึ่ง โอ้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 ยเราโต อะไรเนี่ย โอ้ย โอ้มันก็ปีนขึ้นมาได้เหรอวะเนี่ย โอ้ยมันปีนขึ้นมาได้ รู้สึกจะปีนได้ทุกตัวเลยมั้งแบบนี้เนี่ย ตีแรงมาก ตีติดกระดูกหักด้วย เราต้องแอบก่อนนะท่านผู้ชม อยู่ที่อยู่ไม่ได้แล้วฮะ อันตรายไปอันตรายเกินไป ถ้าเราโตแล้วเราอาจจะไปใช้ชีวิตอยู่ในเกาะเงาก็ได้นะท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็แอบไปก่อนแล้วกัน แต่ว่าตอนนี้เราเริ่มชักจะหิวเกินห้ามแล้วโอ้โห my god <laughs> เรื่องสยองขนหัวลุกเมื่อกี้ โอ้โห ถ้าขึ้นไปเนี่ยไม่อยากจะคิดภาพเลยนะท่านผู้ชมว่าเราอาจจะกลายเป็นอาหารของพวกบรรพบุรุษไก่ก็ได้นะ <laughs> ทีเล็กนี่มัน โอ้ my god เราแอบไปคุกคนแล้วก็หนีกันดีกว่านะ ตอนนี้เราเริ่มหิวแล้วเราจะออกหาอาหารด้วยนะท่านผู้ชม อืม ออกกันแล้ว เอาละครับ ออกกันแล้วท่านผู้ชม เราจะฉวยโอกาสในตอนที่พวกมันอ่อนแอกันทั้งคู่นะ เราจะฉวยโอกาสนะ โอกาสที่พวกมันอ่อนแอกัน ผมจะเข้าไปเพื่อต่อสู้แล้วก็ได้อาหารนั้นมานะ คนหัวเราะทีหลังย่อมดังกว่านะท่านผู้ชม เวรนี่อะไรเนี่ย หืม เวนเอ้ย ตอนนี้มีคนเสียชีวิตแล้ว ไอ้นี่ยังมีชีวิตรอดแปลว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างโหดพอสมควรนะท่านผู้ชม มันโตเต็มวัยแล้วนี่หว่า เราไม่รู้ว่าเลือดมันเหลือเท่าไหร่นะ เราจะแอบขโมยเนื้อมันแล้วก็ไปเลยแล้วกันนะท่านผู้ชม ไปไปท่านผู้ชม เราต้องรีบไปละ เราต้องรีบไปละก่อนที่จะโดนกัดนะ ว่าตัวนี้กัดแล้วติดสถานะหลายอย่างนะท่านผู้ชม เราอาจจะหิวตายก็ได้นะ ถ้าโดนไอ้ตัวนี้กัด ไปไปเราได้อาหารแล้ว โอ้โห ขโมยอาหารได้นะท่านผู้ชม แต่ว่าสู้ตรงๆไม่น่าจะได้นะ ผมก็เลยต้องพยายามหนีออกมาก่อนนะ ได้อาหารชิ้นใหญ่ด้วยฮะ สองร้อยชิ้นเลยฮะ ต้องใช้วิธีการขโมยเอานะ ตอนนี้ เพราะว่า บวกไม่น่าสู้กับมันนะท่านผู้ชมตัวนั้นอะ เรายังไม่รู้ความสามารถว่าความสามารถของมันมีอะไรบ้าง แต่เรื่องของสถานะที่ติดนี่ debuff ที่ติดนี่เยอะมากเลยนะท่านผู้ชมตัวนี้ เยอะแบบเยอะจนน่ากลัวท่านผู้ชม แถม โอ้ย โอ้ย โตแล้วท่านผู้ชม เราโตแล้ว อ่า ความแข็งแกร่ง โอ้โห เพิ่ม stamina <laughs> ไม่เป็นไร กินเนื้ออันนี้ กินน้ำไปก่อนแล้วกันเนาะ ใช้ชีวิตอยู่อย่างเรียบง่ายนะ ตอนนี้เราก็เป็นตัวเต็มวัยแล้วนะท่านผู้ชม เราสามารถไปเกาะเงาได้แล้วนะ เราจะไปเกาะเงาดีไหม กินในคนก่อนแล้วกัน แล้วอาหารเราหายไปไหนวะ เอ้า อะไรวะ หายเฉยเลย ช่างเถอะ ท่านผู้ชม รอวันที่เราจะผงาดขึ้นมาให้ได้นะ พลังโจมตีของเราอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเอ็ด นะตอนนี้ อืม ดีนะ ที่มันกระโดดขึ้นมาไม่ถึง <laughs> โดนแล้ว ไอ้นั่นโดนอีเจนวอร์เดนแล้วนะท่านผู้ชม อ้าว มึงโดน มึงโดน เอา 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 โดนแล้วท่านผู้ชม โดนแล้ว ตีกันละ ตีกันละ ตอนนี้เราก็เป็นผู้ใหญ่แล้ว เดี๋ยวเราจะทดสอบในการโจมตีมันนะท่านผู้ชม ถ้า เอาละ ตอนนี้แหละท่านผู้ชม ตอนนี้แหละ เวลาที่มัน ไม่ได้แข็งแข็งแกร่งขนาดนั้นนะท่านผู้ชม ใช้เวลานี้แหละ โอกาสนี้แหละ โอกาสนี้แหละท่านผู้ชม โอกาสที่เราจะแก้แค้น โอกาส โอกาสกูมาถึงแล้ว โอกาสของฉันน่ะ แก ของฉันมาถึงแล้ว โอกาสของฉัน <laughs> เราทำได้แล้วท่านผู้ชม เราทำได้แล้ว เราแก้แค้นสำเร็จแล้วท่านผู้ชม ศัตรูของเราหายไปแล้ว ตอนนี้เหลือแค่ฉันเท่านั้นแหละ ไข่มูลเท่านั้นแหละ <laughs> ไหนขอชิมเลือดของแกหน่อยสิ <laughs> นี่สินะ นี่สินะ รสชาติของความ ชัยชนะ รสชาติของชัยชนะ รสชาติของชัยชนะ ต่อไปเป็นแกงั้นเหรอ เป็นแกสินะ เป็นแก แกคิดจะเป็นศัตรูกับฉัน ใช่ไหม อุตส่าห์ได้เข้ามาในนี้แล้ว แต่กลับจะสู้กับฉัน อ่า อ่า เราโดนลุมอย่างหนักท่านผู้ชมตอนนี้ อุ้ยแปดสิบเลยเหรอแปดสิบเลยเหรอ อ่าโดนลุมเป็นเลย เอาละท่านผู้ชมตอนนี้เราได้กลับมาใช้ชีวิตใหม่อีกครั้งนะ เมื่อกี้ประมาทไปหน่อยนะเราน่าจะฆ่าได้แล้วก็ต้องวิ่งหนีนะท่านผู้ชม แต่เมื่อกี้เรายังอยู่ต่อนะทำให้ตกเป็นเป้านะท่านผู้ชมพวกเขาอาจจะอยู่เป็นแก๊งใหญ่นะตอนนี้เราขอเกาะอยู่กับกามอสก่อนแล้วกันนะไอตัวนี้จำหน้ามันไว้นะจำชื่อมันไว้ได้ละเอออีกามอสครับช่วยผมด้วยนะถ้ามันจะกินผม ตอนนี้เรามีกามอสปกป้องนะท่านผู้ชม เราต้องสร้างกองทัพจริงๆด้วยแหละนะท่านผู้ชมโอ้ว่าอยู่ทำไมมันอึดขนาดนั้นนะท่านผู้ชม มันมันใกล้จะแก่แล้วนี่เองนะมันทะลุสองร้อยปีไปแล้ว ไอตัวนี้เป็นศัตรูรายต่อไปที่เราต้องสู้สินะ ท่านผู้ชมเราต้องแก้แค้นให้ได้นะ <laughs> ตอนนี้เป็นลูกเลี้ยงกามอสนะแม่ครับแม่แม่แม่ต้องปกป้องผมนะ โอ้โห จริงๆเลยที่ยังยังเจอคนที่มีจิตใจที่ดีแบบนี้นะท่านผู้ชม เออน้ำตาจะไหลอุตส่าห์โตได้แล้วนะท่านผู้ชมไม่น่าห้าวเลยเราแก้แค้นและชนะมาได้ด้วยนะ แต่เราโดนลุมเมื่อกี้ ตอนนี้น้ำท่วมนะน้ำจะท่วมขึ้นมากามอสอยู่ได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย อาจจะต้องหนีตามกามอสขึ้นไปนะท่านผู้ชม <laughs> แม่อ้วนเกินนะแม่ แม่อ้วนเกินแม่เข้าไม่ได้นะท่านผู้ชมถังแก๊สเกินไปนะ ตอนนี้พายุฝนหนักเลยนะท่านผู้ชมกามอสอาจจะต้องขึ้นข้างบนนะเพื่อให้มีชีวิตรอดนะท่านผู้ชม ไปไปไปเราต้องตามกามอสทุกฝีก้าว ไม่นะโอ้ยกระดูกหักเวรกรรม เอ้ยไอ้นี่มาอีกแล้ว กามอสช่วยด้วย กามอส กามอสเออนั่นแหละนั่นแหละเอาเลยครับแม่เอามันเลย <laughs> มันทำผม กามอสนี่กินพืชใช่ไหมท่านผู้ชมเดี๋ยวเราหาอาหารให้เขาด้วยดีกว่านะ ตอนนี้เขาน่าจะขาดอาหารนะตอนนี้ เดี๋ยวเรา หาหาผลไม้ก่อน ผลไม้ผลไม้ผลไม้อยู่ตรงไหนนะ ข้างล่างน่าจะลงไปไม่ได้นะท่านผู้ชม <laughs> ตัวใหญ่เชียว <laughs> โอ้ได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 ้ โอ้โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ต้องหนีสุดชีวิตต้องหนีสุดชีวิตแม่ครับแม่ครับมันทำผม <laughs> เอาเลยครับแม่ เอามันเลย เออแม่แม่แม่ขวิดมันมาหาผมทำไม เอาเลยครับแม่เอามันนั่นแหละแม่เอาเลยเอาเลยเอาเลยครับแม่ อุ้ยแม่ เอาอีแม่ <laughs> ผมกลัวจังเลยครับแม่โอ้โห โอ้ my god โอ้แม่ แม่ แม่ไปฆ่ามันในน้ำเลยเหรอแม่มันเก่งนะแม่ในน้ำมันมันเป็นสัตว์น้ำนะ กามอสผู้ไม่หวาดกลัว กามอสผู้ที่ต้องการแก้แค้น โอ้ไม่นะแม่ ตอนนี้น้ำลงด้วยท่านผู้ชม ไหวไหมนะไหวไหมนะ อย่านะอย่าตายนะ อย่าตายนะกามอส กามอสอย่า อย่าตาย ไม่กามอส อย่าตายสิแล้วฉันแล้วใครจะปกป้องฉัน แม่ โอ้ กามอสตายแล้วท่านผู้ชม แล้วใครจะปกป้องผม ผมโอ้โห เออ อ่าเป็นเพราะมัน เป็นเพราะมันคนเดียว อี กัดได้แค่นี้ละกูไปละ
Two thousand years later.
เราไปนอนอยู่ใต้ใต้ท้องคนคนนี้กันเหมือนเดิมดีกว่านะท่านผู้ชม แม่ลูกสองนะแม่ลูกสองคอยาวเป็นแม่ลูกสองตอนนี้ แม่ลูกสองว่ะแม่ลูกสอง โอ้ยโตแล้วหนึ่งตัว เดี๋ยวเราไปหาอาหารมาให้เขาก่อนดีกว่านะ โอ้ตรงนี้รู้สึกว่าจะมีผู้ปกครองที่ทำให้ ทุกอย่างดูสงบสุขขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองเอาผลไม้ไปให้เขาเพื่อเป็นการตอบแทนนะท่านผู้ชม อ่ะ โอ้เขาเอาเรามาแอบหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยโห กลายเป็นศพเลยท่านผู้ชมกลายเป็นซากเลยโดนครั้งเดียวนะกลายเป็นซากเลยเมื่อกี้ เขาแก้แค้นให้เราได้ฮะตอนนี้เราน่าจะอยู่ชิวๆได้แล้วนะหวังว่านะ <laughs> นี่ก็คาบเราจังเลย <laughs> จะคาบไปอยู่ในน้ำให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย เราอยู่ในน้ำก็ได้ เพื่อความปลอดภัยนะ อบอุ่นจริงเลยนี่สินะความรู้สึกของครอบครัวนะ <laughs> ครอบครัวมันเป็นแบบนี้นี่เอง <laughs> น้ำตาจะไหลนะท่านผู้ชมวันนี้มีมิตรภาพเรื่องของการปกป้องและครอบครัวและมีการแก้แค้นปนเข้ามานิดหน่อยนะท่านผู้ชมตอนนี้ผมยังแค้นไอ้นั่นไม่หายเลย ไม่นะท่านท่านกำลังโดน ตัวอื่นลุกลานเราต้องหนีแล้ว ไม่นะ เออเขาพาผมหนี ไม่ แต่แม่ยังแม่ยังอยู่ตรงนั้นนะพี่ชาย <laughs> พี่ชาย จะหนีจริงๆเหรอแม่ยังอยู่ตรงนั้น เออหนีก็ได้วะ